สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันในยามค่ำๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตก็ออกมานาคือเก่าพี่น้อง ออกมาไล่งัวคือเก่าพี่น้อง อยู่ทางหลังบ่าวสมจิตก็เป็นทุ่งนา เอิ้นว่านาทุ่งใหญ่พี่น้อง หญ้าก็เริ่มสิป่งหลังจากที่ฝนตกไป 3-4 วันแล้วพี่น้อง เพราะสำหรับมื้อนี้ก็ถืออากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง คือฝนสิตก บ่แน่ใจว่าสิตกบ่ เบิ่งตอนแลงเป็นจั่งใด อากาศทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ ฝนตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะ หรือว่ายังแดดยังฮ้อนคือเก่าบ่ เขตบ้านบ่าวสมจิตก็ถือว่าอุณหภูมิพออยู่เลยนะพี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าฮ้อน PM 2.5 ก็เริ่มจางหายแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกสองสามเทื่อแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวสมจิตก็สิมานำเสนอเกี่ยวกับคลิปของสาวพม่าท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเล่าเรื่องราวเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับการร่วมประเทศ อันนี้แม่นคิดเล่นๆ เพิ่นว่า ในการร่วมประเทศ ถ้าว่าเชียงตุงรัฐฉานเนาะพี่น้อง ร่วมประเทศกับไทย เพิ่นสอบถามชาวบ้านเนาะพี่น้อง ว่ามีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับเชียงตุงหรือว่ารัฐฉานกะอาจจะบ่แตกต่างหยังกับอีสานกับลาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าภาคอีสานเนาะพี่น้อง กับเคยขึ้นกับประเทศลาว หรือว่าอาณาจักรลาวล้านช้างเมื่อก่อน ในสมัยเจ้าพะงุ่มท้อนโฮมอาณาจักรลาวล้านช้าง อันนี้ตามตำราทางฝั่งลาวเพิ่นเขียนไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่าตามตำราทางฝั่งไทยว่าประเทศลาวเนาะพี่น้อง ก็เคยเป็นของสยามมาก่อน หรือว่าสยามเคยปกครอง เพิ่งเสียดินแดนในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองลาว แล้วก็บีบบังคับให้สยามเซ็นสัญญามอบดินแดนทางฝั่งลาวให้กับฝรั่ง ทางอีสานก็ขึ้นกับไทย ก็เฮ็ดให้คนลาวหรือว่าคนอีสานเมื่อก่อนเคยเป็นประเทศเดียวกัน จำต้องได้แยกออกจากกันด้วยความจำใจ การสอบถามสาวพม่าท่านนี้เนาะพี่น้อง เรื่องราวและก็คำตอบของชาวบ้านสิเป็นจั่งใด ก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง แล้วจั่งค่อยมาโอ้ลมกันอีกเนาะพี่น้อง หลังจากที่ชมคลิปนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะไปพูดคุยกับชาวบ้านในเชียงตุงนะคะ ว่าถ้าเชียงตุงนะคะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย ชาวบ้านในเชียงตุงนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างนะคะ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะคะ มันไม่มีทางเป็นไปได้ และก็ไม่มีทางที่จะ เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางการเมียนมาเขาอาจจะไม่ยอมแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตรงนี้ใหม่ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันนะคะ เรามาพูดคุยสนุกๆเล่นๆกันนะคะ ว่าถ้าเชียงตุงนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยจริงนะคะ โดยที่ไม่มีการสู้รบกันนะคะ ตกลงยินยอมกันด้วยดีนะคะ เชียงตุงจะเป็นยังไงเนาะกับเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามกับชาวบ้านกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันนะคะ ไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหอมหนุ่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างแรกก็เรามาถามคนใกล้ตัวก่อนนะคะ ว่าน้องหอมหนุ่มมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ถ้าเชียงตุงเราเนี่ยได้เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอะไรแบบนี้เนาะ
ก็ <laughs> ถ้าเกมก็ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ เราก็มาคิดเล่นๆกันนะคะ ว่าชาวบ้านเชียงตุงเราคิดเห็นกันยังไงบ้างอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเรามาถามแม่น้องหอมหนุ่มดูนะ สวัสดีค่ะนาล่า <laughs> มาถามนาล่านะคะ ว่านาล่าคิดเห็นยังไงนะนาล่าอันประว่าเจียงตุงเขานี่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอ่ะนาล่าคิดจือ คิดเห็นจือ ประวัติเจียงตุงของเขานี่เป็นเมืองไทยอ่ะ ปยอง <laughs> นาล่าบอกว่าก็สนุกอะไรนี้นะ ก็สนุกก็ดีอะไรแบบนี้นะคะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าพยอนะคะ พยอก็คือสนุกหรือว่ามีความสุขนั่นเองนะคะ ถ้ารวมความหมายเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อุติถามว่าปว่าเจียงตุงของเฮานี่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในอีปาคิดจือ
เชียงตุงเฮาก็อยู่เชียงตุงเฮาก็ว่าเชียงตุงม่วน
อ่า
ถ้าเมืองไทยก็แผนเมืองไทยเมืองไทยก็ม่วน
อ่า สมมุติแบบเป็นรวมเป็นของเมืองไทยอ่ะอีปาคิดเห็นจือมั้ยเนี่ยเรื่องเนี่ย
ก็เมืองไทยก็ม่วนกว่า
อืม เมืองไทยก็ม่วนกว่าเนาะเพราะว่าเป็นเมืองไทยก็มันได้กะหาลูกหลานเตียนมาอยู่เมืองไทยอ่ะเนาะมันก็เป็นเมืองไทยนั่นน่ะเนาะ
แต่อะแต่ มันก็เหมือนเมืองไทย
โอ้โอเคค่ะ ขอบคุณป้ามากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง อันนี้คุณลุงของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> นักซี
สวัสดี
สวัสดี อันนี้เป็นลุงนะคะ ลุงของใหม่เอง เดี๋ยวใหม่จะมาถามคุณลุงนะคะ ว่าคุณลุงมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าเกิดเชียงตุงของเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเนาะ ลุงสามมีความคิดเห็นจือประวัติเจียงตุงเขานี่เป็นเมืองไทยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ลงสามนี่มัน เรื่องเมืองเชียงตุงนี่เท่ากับบ้านกับพงเท่ากับบ้านกับเมืองอีกอ่ะ
อืม อืม เออเออ เออ
เนี่ยเมืองเชียงตุงนี่ก็มันถือสบายดีก็
เออ
บ่ตุกบ่อยากสั่งยาอะไรน่ากิน
อืมอืมอืม อืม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 
อีกอ่ะ
อยู่เจียงตุงก็ดีอยู่แล้วเนาะ
ไทยปีไทยน้อง
ฮะ
ไทยปีไทยน้อง
เป็นว่าซ่า
ไทยปีไทยน้องว่ะ
อ๋อไทยปีไทยน้องเนี้ยอ๋อก็คือเหมือนแบบไทยพี่ไทยน้องอยู่แล้วเนาะ
เออ เออ
ลุงบอกว่าเหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะแต่ลุงสามจากใครอยู่เมืองไทย
พี่น้อง อยู่เมืองไทยเชียงตุงก็มันเลียวกันแหละ
เหมือนกันน่ะเนาะ
เออ
ลูกสาวบอกว่าเจียงตุงกับเมืองไทยก็คืออันเดียวกันน่ะนะคะแต่ว่าเราอยู่คนละ ประเทศนั่นเองเนาะอยู่คนละอันฝั่งนั่นน่ะเนาะ
ไทยพี่ไทยน้องเรา
ไทยพี่ไทยน้อง
ไทย หลงไทยใหญ่นั่นกะ
ไทยหลวงไทยใหญ่เนาะไทยน้อยนั่นน่ะเนาะ
เออ
ค่ะก็ลุงก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะอยู่เชียงตุงอยู่ประเทศไทยแบบนี้นะคะเชียงตุงก็ทำไร่ทำนาก็มีความสุขอยู่แล้วในชีวิตปัจจุบันนี้นะคะเนาะ โอเคค่ะยินดีขอบคุณน้องสามน้ำค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะคุณแม่ล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่กันนะคะว่าเชียงตุงเขานี่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอ่ะแม่มีความคิดจือ
ก็มีความคิดดีตัวอย่างค่ะไอ้ช่างก็ไรค้าขายก็ง่ายมีเงินก็มีรถมีกาไรนั่นกะ
อืม
อันนี้เขามีเงินก็ไม่ไรขี่ก้าเรามีเงินก็ไม่ไรขี่รถเราแต่เมืองไทยนี่มีเงินอินก็ ซื้อรถก็ไรน่ะมีวัดมีไว้ก็
อืม
ซื้อกาก็ไรน่ะมีก็ผ่อนให้นั่นน่ะ ก็ยังว่าสบายตัวเจตัวอย่างกะอยู่เมืองไทยก็
อืม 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 แล้วแม่อยากเป็นคนไทยไหม
ใครเปลี่ยนนี่กะ <laughs> ใครเปลี่ยนคนไทยอะ
<laughs> เคยเป็นคนไทยอยู่นะคะโอเคอันนี้คือความคิดของแม่นะคะ
บุญเฮาบุญวาสนาเฮาถึงอ่ะ
<laughs> บุญวาสนาไม่ถึง
ไม่ถึงก็มันก็เป็นอยู่พม่าก็เป็นคนพม่านั่นน่ะเป็นไทยใหญ่นั่นน่ะ
อืม อืม
อยู่ไทยใหญ่ก็เป็นไทยใหญ่นี่น่ะ
อืม
วาสนาถึงเมืองไทยนั่นน่ะทำวาสนาใหญ่กว่าเลยเป็นคนไทยนั่นกะ
อืม อ๋อแม่บอกว่าถ้าบุญวาสนาใหญ่ก็ได้เป็นคนไทยนะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรามาถามคนต่อไปนะคะไปถามน้องพองศรีต่อไปนะคะว่าน้องพองศรีมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องพองศรีมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ถ้าเกิดเชียงตุงได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
ถ้า ประเทศไทยกับเชียงตุงได้รวมกันก็คงดีค่ะ เพราะว่าน้องผ่องศรีจะได้ไม่ได้ไปไปมามาได้ไปเรียนที่ไกลลำบากอยู่ที่ไม่มีบ้านไม่มีมอไซค์ค่ะ
อืม
ต้องอาศัยอยู่กับญาติพี่น้อง บางทีก็เกรงใจมากๆค่ะ ถ้าญาติไม่ว่างก็ต้องเดินกลับบ้านเองค่ะ
อืม นะคะก็คือบางทีเนาะเราก็อยู่เชียงตุงเนี่ยต้องเดินทางไปเรียนที่แม่สายอะไรเนี่ยก็ต้องอาศัยญาติพี่น้องที่นั่นเนาะไปรับไปส่งอะไรเนี่ยบางทีก็เกรงใจก็ต้องเดินกลับบ้านเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางทีก็เกรงใจญาติอะไรเนาะเพราะว่ามันระยะทางมันไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ใช่ไหมเดินทางประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดเดินเท้าอ่ะ
หลายกิโล
20 นาทีได้ไหม
30
30 นาทีครึ่งชั่วโมงได้เนาะตรงนี้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
โอ้ยอีดูหลานนั่นน่ะ เห็นดีก็ยัง
อันนี้ไปถ่ายเป็นฟองสีนะไม่ร้องไห้
เราก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีหลานก็ใครเคียงเมืองไทยนั่นก็ อยากก็
ไม่ต้องร้องไงต้อง
ลำบาก
อดทนเอาหน่อย
ดูหลานนั่นก็
ทำไมมาดิ คนถ่ายบอกสิทำไม ไม่ให้เจ้าไปดิตีร้านด้วยด้วย ร้านด้วยนะ เดี๋ยวเราก็เนี่ย
อยู่กับพี่กับน้องก็อนานั่นนะ
ไม่เป็นไรก็ต้องอดทนสู้ไปเนาะ
เกรงใจ พี่น้องนั่นน่ะ เออ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยสอบถามกับชาวบ้านหลายๆคนแล้วนะคะส่วนมากก็จะเห็นด้วยนะคะถ้าจะมีการสู้รบไทยกับเมียนมาเพื่อเอาเชียงตุงตรงนี้ใหม่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะการสู้รบการแย่งชิงอำนาจกันมันไม่โอเคกับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะตรงนี้การทำสงครามเนี่ยมันไม่มีผลดีกับทุกคนอยู่แล้วนะคะมันมีเสียกับเสียนะคะเหมือนทุกวันนี้ที่เราเห็นข่าวอิสราเอลกับฮามาสนะคะที่มีการทำสงครามกันทำให้คนตายนับไม่ถ้วนเลยนะคะรวมถึงคนไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีการจับคนไทยเนี่ยไปเป็นตัวประกันแล้วก็มีคนไทยเนี่ยตายไปหลายคนเลยนะคะตรงนี้ใหม่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะถ้าจะมีสงครามไทยกับพม่าอีกนะคะตรงนี้ใหม่ขออยู่แบบนี้ดีกว่านะคะจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะเพราะทุกวันนี้นะคะเชียงตุงของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่สงบมากๆแห่งหนึ่งเลยนะคะถ้ารัฐบาลเมียนมานะคะออกมาพัฒนาบ้านเมืองออกมาพัฒนาประเทศนะคะทำให้ประชาชนมีงานที่ดีมีเงินที่ดีนะคะและไม่รังแกประชาชนนะคะก็ถือว่าเชียงตุงเป็นเมืองที่น่าอยู่แห่งหนึ่งเลยนะคะเพราะชาวบ้านในเชียงตุงนะคะต้องการความสงบสุขเท่านั้นเองนะคะสรุปสุดท้ายนี้นะคะคือชาวบ้านส่วนมากนะคะอยากจะเป็นคนไทยอยากจะเข้าร่วมกับประเทศไทยนะคะถามว่าใหม่จะเอาใจคนไทยหรือว่าอวยประเทศไทยหรือเปล่านะคะเปล่าค่ะไม่ได้อวยประเทศไทยนะคะพูดจากใจจริงๆนะคะที่เราอยากจะเป็นคนไทยอ่ะเพราะเรารักประเทศไทยหรือว่าชอบประเทศไทยนั่นเองนะคะชาวเชียงตุงกับชาวไทยนะคะพูดคุยสื่อสารกันเนี่ยเข้าใจง่ายดีนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ต้องมีล่ามมาแปลเหมือนที่นี่นะคะเมื่อเราไปเที่ยวเมืองหลวงของประเทศเมียนมาเนี่ยคือเราไม่รู้ภาษาของประเทศเมียนมาเนี่ยเราเหมือนคนโง่มากๆเลยนะคะเพราะว่าใหม่เคยไปสัมผัสมาแล้วเนาะคือถ้าเราไปเมืองหลวงของประเทศเมียนมาเนี่ยคือเราจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะคะถ้าเราไม่รู้ภาษาเมียนมานะคะขนาดน้องสาวใหม่เนี่ยเรียนถึงตา10นะคะยังแบบ เข้าใจยากเนาะคือที่เมืองหลวงของประเทศเมียนมาเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดเร็วมากเลยนะคะ ไม่เหมือนที่เชียงตุงเชียงตุงจะแบบค่อยๆพูดจะเข้าใจแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดเร็วไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ภาษาเขาเหมือนกันนะคะ บางคนนะคะก็ดูถูกเราด้วยซ้ำนะคะว่าอยู่ประเทศเมียนมาทำไมถึงไม่รู้ภาษาเมียนมาทำไมโง่จังอะไรแบบนู้นแบบนี้นะคะ มันเป็นความผิดของเราเองนะคะ ที่เราไม่รู้ภาษาของเขานั่นเองนะคะ ที่เราไม่ได้ ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนั้นเนาะมันเป็นความโง่ของเราเองนะคะ ที่เราไม่ได้ใส่ใจเรียนภาษาของเขานั่นเองนะคะ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อตอนใหม่เป็นสาวนะคะ แล้วก็ใหม่ตอนนั้นอยู่ที่ หนองผาแล้วเนาะก็คืออยู่ในใกล้ๆในเมืองแล้วนะคะ ส่วนมากคนที่อยู่ใกล้ๆในเมืองเนี่ยจะรู้ภาษาเมียนมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าได้สื่อสารได้สัมผัสกับชาวเมียนมาจริง ๆ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกอย่างเช่นใหม่อยู่หมู่บ้านไหนไข่มาก่อนนะคะ ใหม่เป็นคนบ้านนอกมาก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในใกล้ๆเมือง ใกล้ๆในเมืองอะไรแบบนี้เองเนาะใกล้ๆในเวงนั่นเองนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยใหม่ก็ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ไปร้านค้านี่แหละไปร้านค้าไปซื้อหรือว่าไปใส่น้ำมันอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็มีชาวเมียนมานะคะ ได้มาสอบถามเส้นทางว่าไปตรงไหนตรงไหนอะไรแบบนี้นะใหม่ก็เลยบอกว่าใหม่ไม่รู้ภาษาเมียนมาอะไรแบบนี้เนาะก็เลย บอกไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็ได้มาถามใหม่นะคะ ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแบบนี้นะคะใหม่ก็บอกว่าใหม่อยู่หนองผาอะไรแบบนี้นะคะเขาก็บอกว่าอยู่หนองผาอยู่ในเมืองจริง ๆทำไมไม่รู้ภาษาเมียนมาอะไรแบบนี้เนาะใหม่ตอนนั้นนี่รู้สึกแบบผิดมากเลยนะคะ ที่เขา แบบที่เขาว่าเราอะไรแบบนี้เนาะคือมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยมันเป็นความผิดของเราเองที่เราไม่รู้นะคะ ใหม่ก็เลยอธิบายว่าใหม่ไม่ได้อยู่หนองผาหรือว่าในเวียงมา ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ใหม่อยู่บ้านนอกมาก่อนก็คืออยู่บ้านไหนไข่เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองไม่กี่ปีนี่เองอะไรแบบนี้นะคะ ก็อธิบายอะไรแบบนี้ให้เขาไปเนาะ ถ้าเราอยู่ในเมืองหรือว่าใกล้ในเวียงเชียงตุงอะไรแบบเนี้ยส่วนมากเขาจะรู้ภาษาเพราะว่าเขาเรียนสูงอะไรแบบนี้เนาะที่เราไม่ยอมเรียนภาษาเขาหรือว่าภาษาเมียนมานั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าเรามีความคิดว่าเรียนไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ไปทำงานอะไรที่ไหนแบบนี้นะคะ สู้ไปทำงานที่ประเทศไทยดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เรามีความคิดแค่นี้เองนะคะ ตอนนั้นเนาะสุดท้ายนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ก็จะขอตัวลาไปก่อน
โอ้โหพี่น้องหลังจากที่บ่าวสมจิตได้เบิ่งกะ ความคิดของ ชาวเชียงตุงหรือว่าหมู่บ้านที่ชาวพม่าหรือว่าชาวเชียงตุงคนนี้เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์ไปสอบถาม ความคิดนี้ อาจจะบ่แตกต่างกับชาวลาวเนาะพี่น้อง อันนี้เว้าเฉพาะที่ชาวลาวที่บ่าวสมจิตเคยได้สัมภาษณ์เนาะพี่น้อง นี่เป็นความคิดเล่นๆเนาะพี่น้อง ที่ว่าชาวบ้านชาวช่องที่ว่าไปนั่งหัวจุ้มกัน แล้วก็เว้าเรื่องอดีต ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เนี่ย คนรุ่นเก่าๆเนาะพี่น้อง เพิ่นแฮ่งสิเว้าละเกาะละก้ายกัน เว้าเรื่องอดีตแต่สมัยนั้นเนาะพี่น้อง ลาวเป็นจั่งซี้ อีสานเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้อง คนที่อายุหลัก 60-70 ขึ้นไปนี่ เพิ่นมีเครือญาติ มีพี่น้องป้องปายอยู่ทางนครพนม ทางมุกดาหารก็หลาย เมื่อยามบุญเทศกาลบุญธาตุพนม เพิ่นก็เคยไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนาะพี่น้อง ทางผู้ก็ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็มีชาวนครพนม หรือว่าชาวมุกดาหารตะเข็บชายแดนก็ข้ามมาอยู่เด้ ข้ามมายามปู่ยามย่ายามผู้เฒ่าทวดแม่เฒ่าทวดอยู่ทางฝั่งลาว เพราะว่าบางคนเนาะพี่น้อง ปู่ย่าตายายเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าลูกหลานยังพัวพันกันอยู่ ก็เฮ็ดให้ความฮักแพงยังเหนียวแน่นคือเก่า แต่ว่าบางคนเนาะพี่น้อง ปู่ย่าตายายเสีย ถ้าว่าบ่ได้พัวพันกันก็คือว่าจางหายเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็คือกัน คำว่าถ้าว่าตัดจากการพัวพัน หรือว่าการพูดการคุยบ่เข้ากันนี่ก็ มันก็เฮ็ดให้ไปกันยากเนาะพี่น้อง แต่ถ้าว่ามีความฮักแพง มีหยังก็ส่งข่าวส่งข่าวกันก็ถือว่าติดต่อต่อเนื่องจากลูกสู่หลาน จากหลานสู่เหลน จากเหลนสู่หลอด ก็ถือว่าบ่ลืมเนาะพี่น้อง ตระกูลโคตรเหง้ามูลเชื้อเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็คือกันเนาะพี่น้อง ความฮักแพงบ่มีขอบเขตชายแดนคือเพิ่นว่าอีหลี เห็นสงครามกลางเมืองพม่าปัจจุบันนี้ก็เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามีความวุ่นวาย เฮ็ดให้ชาวพม่าก็หลั่งไหลเข้ามาไทยหลายเนาะพี่น้อง สมจิตก็ได้เคยไปถามเนาะพี่น้อง เพื่อนของบ่าวสมจิตที่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทย เพิ่นมาหมาดๆเนาะพี่น้อง บางคนก็ถูกส่งมา เพิ่นว่า เพราะว่าตอนนี้พม่าหลาย ชาวพม่าบางคนก็มาทำงาน บางคนก็มาลี้ภัย ก็ถือว่าแน่นกันเนาะพี่น้อง หางานยากปัจจุบันนี้เพิ่นว่า นี่ก็เป็นผลมาจากสงครามที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง คำว่าสงครามแล้วก็มันก็มีการสูญเสียด้วยล่ะ แต่ว่าฮอดคราวฮอดยามมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ ดังนั้นแล้วหลายคนก็ถือว่าภาวนาหลีกเลี่ยง บ่อยากให้เกิดสงครามในประเทศใดคือกัน เพราะว่ามันมีความวุ่นวาย และมันสิเฮ็ดให้ประเทศชาติหยุดการพัฒนา คำว่าหยุดการพัฒนา ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน สมจิตเห็นก็ถึงกับแปลกเนาะพี่น้อง สาวเชียงตุง แต่ว่าบางคนก็พูดภาษาพม่าบ่ได้ แต่ว่า มาพูดหรือว่ามาเว้าภาษาไทยได้จ่วยๆ อ้าว สมจิตก็คิดงงคือกันได้ว่า มันเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซี้เนาะ ถ้าเฮาไปศึกษาเบิ่งประวัติลึกๆ ก็จั่งพอเนาะ เพราะว่าชาวไทยใหญ่แถวรัฐฉาน แถวเชียงตุงนี่ เมื่อก่อนก็เคยขึ้นกับประเทศไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาเสียดินแดนย้อนสงคราม บ่กี่ปีมานี้ ชาวเชียงตุงเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายึดถือวัฒนธรรมคือกันกับไทย ก็พูดภาษาก็คือกันกับไทย ฮีตคองประเพณีต่างๆ ก็คือกันกับไทยเนาะพี่น้อง ดังนั้นละเฮ็ดให้ชาวไทยเนาะ ถึงให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือชาวเชียงตุง หรือว่ารัฐฉานที่มาทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ฮักแพงชาวพม่าพอสมควร เท่าที่บ่าวสมจิตได้เห็นตัวจริงที่เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย สำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมฝากกดติดตามพี่น้อง สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี